สวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Nackseeyou เช่นเคยผมจะมารีวิว skin ปืนชอกอนแมมบ้าจีนาหรือว่าจีเนียก็ไม่รู้แหละคนมันเป็น skin แรกที่เขาเอามาขายในกล่องเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไปอยู่ในข้างสิ่งหรืออยู่ในกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่น้องๆบอกว่าแต่ว่าผมไม่มีไงผมก็เลยแบบมีแค่ skin นี้2 skin เนี่ยเลยคนดูดิ โดย stat ปืนนี้นะผมก็คือแม่นยำบวก1ความเร็วการ reload บวก1แล้วก็ลดความเคลื่อนที่1ก็จังหวะช้าก็แบบอาจจะแบบติดๆขัดๆนิดนึงแต่ก็ไม่กระทบเท่าไหร่นะผมส่วนความเร็ว reload เนี่ยดีมากๆส่วนแม่นยำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีผลมากแค่ไหนสำหรับปืนช็อกก้อนนะผมวันนี้เนี่ยก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอฝากเพจซื้อขายในช่องทาง Facebook Fanpage สามารถไปเลือกซื้อดีก็ได้ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของลิงก์ YouTube นะครับผมไปดูเกมกันเลยสวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยนะครับวันนี้เราจะมาหาปืนชอกอนมาเล่น skin แบบว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างมันใช้ดีแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้เหมือนเพื่อนจะแบบว่าร้องขอความช่วยเหลือเลยนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน ไหนวะใครโดนโอ้ทุเรียนก็โดนนี่หว่าเลือดหายไปเป็นข้อแล้วนี่หว่า เฮ้ย ผมกดอยู่ทำไมวะน่ะได้คิวยังไม่มีใครได้คิวแต่ว่าเบิ่งทางด้านของกัปตันได้ไป2คิวแล้วนะครับ วันนี้มีท้ายลูกซองด้วย ชอบจับนมเล่น อ๋อศัตรูยิงกันอยู่ข้างล่าง โอเคอย่าเพิ่งเปิดเลยเพื่อนอย่านะสวยเฮ้ยแสดงว่าเป็นงานนะครับผมเพราะบางคนเนี่ยแบบว่าขอแค่ได้เปิดขอแค่ได้ยิงสะเก็ดเขาเม็ดเดียวโดนไม่โดนไม่รู้แหละกูขอยิงไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นการเปิดจุดให้ศัตรูรู้ไง อันนี้คือศัตรูยังไม่รู้ว่าพวกเรามาหรือเปล่าแต่รู้มาสายไปแล้วนี่ไง โอเค โอ้ขาดเม็ดเดียวแต่ผมยิงไม่โดนท่านผู้ชมเอ้ยไหนวงฟ้าข้างบนน่าจะไม่มีคนอุ้ย ในบ้านมีคน บ้านมีคนบ้านมีคน ปืนอะไรเนี่ยในกล่องปืนอะไรวะ โอ้โหลูกซองธรรมดา มันคือลูกซองธรรมดาเลยนี่ ตัวตรงไหนเอ่ย อ้าวหายอุ้ย อยู่ตรงนี้นี่เอง เรามันซองซิ่งได้ดิประเด็นน่ะโทษทีครับลุง โทษทีที่ผมเป็นซองซิ่งนะลุงนะ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนหุ้ยบันยาก่อนเกือบตายมีเพื่อนเล่นทอก่อนปะวะอุ้ยยังไงเบอร์หนึ่งเล่นเบอร์หนึ่งเล่นทุเรียนนี่ว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแรกเลยทุเรียนกูอยู่ไหนเนี่ย ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนปืนปืนปืนเอาปืนมา นี่ ปืนปืนปืนสงสัยทุเรียนไม่รู้ว่าจะเล่นทอก่อนนะวันนี้ เฮ้ยได้จับ3ด้วยนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อตะลักสังหารดีกว่าว่ะเฮ้ยผู้โชคดีในวันนี้ของเรารายชื่อแรกมีนามว่าอะไรเนี่ยแมลงสาบหูชื่อคือแบบว่านะสยบสยองเลยนะครับผมใครที่กลัวแมลงสาบบ้างก็ยกมือขึ้น ผมจะขาดอะไรบ้างเนี่ยมีหมดแล้ว scope ตรง scope 4ศัตรูอยู่เมืองข้างหน้าทุเรียนวิ่งไปรอแล้วครับตอนนี้แมงสาบมันจะมาจากวิวโฮเลมันก็จากออกจากฟิวชั่นมาเหมือนจะไม่ถอยเลยนะมันจะแบบวิ่งมาใส่พวกผมด้วยนะครับผมจริงๆปืนทอกอนเนี่ยต้องเก็บกระสุนตัวนี้ไว้เยอะๆทุกคนแบบว่ามันสามารถสลับโหมดยิงได้ไงเนี่ยกดเนี่ยระหว่างลูกซองและปืนระเบิดเนี่ยมันสามารถสลับไปมาได้นะผมถือว่าดีจัดดีจัดจ้านเลยแหละ แต่ข้อเสียเดียวคือ reload นานแล้วก็ยิงแบบเป็นชุดนะผมเหมือนฟาร์มาสต้องลาดดีๆไม่งั้นพลาดแน่นอน เฮ้ยแล้วเรามาคนเดียวด้วยประเด็นตอนเนี้ย ไม่ได้รับทุเรียนมาด้วยเมื่อกี้ห้าวไง ไอ้เราก็ห้าวซะด้วยนะครับ ผมเจอศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
ไอ้เราก็ห้าวซะด้วยโทษทีพอดีพี่ตองซิ่งทุกคนดูแบบจุกแบบจุกไวจัดเลยผมเวลาได้ยิงเนี่ยเวลายิงโดนเข้าไปเนี่ยมันจะแบบจุกเร็วมากสำหรับ
Kill.
skill ลูน่านะผม combo คู่กับ skill อะไรเนี่ย ตัวอะไรว่าตัวถือลูกซองอ่ะไอตัวคุณหนูอ่ะแล้วก็เคนรี่ของเราเดี๋ยวไปซื้อตาล่าตัวต่อไปเลยแล้วกันนะผู้ชมตัวต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดี พ่อใหญ่เบนอ้าวอยู่ข้างล่างเลยนี่หว่ามาแม็กลาเรนคันโปรดของโก้ไอ้คันโปรดของพี่และคันโก้ของโก้ของโก้ของเรา จะเลยขึ้นไหม จะเลยขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นมาดิขึ้นมา เมื่อกี้ศัตรูยิงเพื่อนเรานะผม ยิงจากเหลี่ยมไหนวะ อ๋อบนบ้านบนบ้าน ยิงจากบนบ้าน ไอ้นม มีกับระเบิดไหม อุ้ย หูยแม็กเซเว่นปะทะทอก้อนนะครับผมแต่ว่าทอก้อนได้ kill มาครองนะครับเพราะว่าทอก้อนมันแรงกว่าทางด้านของแม็กเซเว่นแน่นอนเฮ้ยกระสุน12นัดปืนระเบิด ฮะกระสุนลูกซองเราไม่พอเลยใกล้จะหมดเลยเนี่ยคนกระสุนผมเหลือแค่12นัดติดปืนนะครับผมต้องมีมากกว่านี้ดิวะ เฮ้ยอ่ะรถพัง เปลี่ยนแล้วก่อนรถพัง ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อตลาดสหารต่อแล้วค่อยกลับมารับทุเรียนแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าผู้โชคดีคนต่อไปเขาจะมีนามว่าอะไรนะผมจะเอาเงินที่มีเนี่ยไปซื้อกระสุนก่อนละกัน100โอ้กระสุนมันไม่พอเก็บนี่เองโอ้ยแล้วปืนเราไม่ได้ใส่ท้ายด้วยนี่หว่า ทิ้งไปสัก60แล้วกันนะแล้วก็เอากระสุนลูกซองมา1 2 300เลยแล้วก็ซื้อโอเค เอ้าอยู่ข้างหลังอีกแล้วนะครับเอาไม่ใช่บั๊กเมื่อกี้มันซื้อตรงนี้ไง แต่ว่ามีการชุบกันอยู่ใกล้ๆเราเลย เอาละเดี๋ยวเราขึ้นไปบุกตรงนี้ค่อยไปหาตาล่าแล้วกันตาล่าอยู่วงฟ้านะครับ ศัตรูอยู่ตรงฟิวชั่น มีคนกำลังจะชุบกัน ตรงไหนนะ ตรงนี้ไม่เห็นคนนะครับ เฮ้ยเราไม่ได้ซื้อโดรนมาด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวขับมาก่อนอุ้ยอยู่ในบ้านนี้เลยนี่หว่า เท่ๆจอดแบบเท่ๆ อุ้ยศัตรูไปนู่นแล้ว เฮ้ย โอ้โหใช่ตัวนี้ป่ะที่เราเห็น
Quadra kill.
อยู่บนบ้านนี่หว่า เฮ้ยยา โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเอามาหน่อยเพื่อนยา มันก็เอาเราจนตายเนาะคือแบบซ้ำแบบโดยไม่สนใครอะไรเลยอะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณเรียกกูวิ่งมาทำไมเนี่ยไม่วิ่งไปจุ๊บพี่กันละน้อง ยังไงเพื่อนตอนนี้เพื่อนเราจะยิงครับผมยิงล่วงไปหนึ่งไอ้แมลงสาบจะกลับมาล้างแค้นว่ะหรือว่าตี้นี้มันคือตี้ของแมลงสาบทุกคน เอาละเดี๋ยวผมลงไปเก็บของกันแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามานั่งดูของเรากลับคืนมากันทุกคนชอก้อนทันก็เอาคืนมา เมื่อกี้แบบจริงๆแบบไม่ควรจะพลาดตายแต่เราก็พลาดตายจนได้เนาะตายแบบไม่น่าตายอะเขาเรียกอะครับพันยาก่อน ตัวนี้ก็เล่นทอกอนเหมือนกัน หรือว่าทุกคนครับคิดเป็นผมหรือเปล่าทอกอนสองกระบอกไปเลยไป ไหนๆก็ไหนๆละคนมันตึงอะเนาะเอาหน่อยละกัน รถเราจอดตรงไหนวะรถจอดตรงนู้น เราต้องขับรถเข้าวงนะครับเนี่ยตัวตาลักษณะเรายังไม่ตายเขาอยู่ตรงต้นแม่น้ำเลยนี่รถผมจอดตรงนี้นี่เป็นไงเท่ปะกระบะจอดคู่แม็กลาเรนเอาละครับในขณะที่ขับเข้าวงมามีตัวยืนโหลด airdrop อย่างนี้แม็กลาเรนของเราก็ชนไปจังๆ หนึ่งทีเฮ้ย โอเค สองซิ่งครับ สองซิ่ง เดี๋ยวว่าเพื่อนยิงทำมาดีนะผมแหมฟ้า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 ตัวเรามีจริงๆมีเครื่องดีดด้วยนะใช่ปะถ้าจะไม่ผิดเอาไม่มีหรอเอาแล้วเครื่องดีดเราไปไหนวะหรือว่าเพื่อนเก็บไปน่าจะดีดเข้าตัวทุเรียนไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเราเล่นทอกอนสักกระบอกเราต้องใช้แบบเครื่องมือค่อนข้างเยอะต้องใช้รถนะผมต้องใช้รถในการเข้าไปชิดศัตรูแล้วก็ต้องใช้เรื่องแบบของไอวอลค่อนข้างเยอะหน่อย ผมอัพเกาะกันละกันไม่ใช่อัพเกาะเขาเรียกว่าซ่อมเกาะ ตู้เปิดแล้วแต่ไม่สนใจครับผมจะสนใจแค่คนอยู่ตรงนู้นละกันวิเข็มชุบขอได้หรือเปล่า โอเคเราได้เข็มชุบมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชวนทุเรียนไปแบบว่าล่าตาล่าดีกว่ามันเหลือแค่30วิเองอ่ะทุกคนดูมุมข้างล่างหน้าจอเห็นปะสีแดงๆมันจะหมดเวลาแล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมวิ่งไล่เลยละกันตอนนี้ วิ่งกำลังสู้กันอยู่เลยนี่ไง ศัตรู อุ้ย หลบก่อนหลบก่อนขึ้นรถหลบขึ้นรถหลบมันก็ใช้ชอกันเหมือนกันเกือบตายเมื่อกี้ ตัวนี้ตายไปแล้วเหรอ เอามีอีก โอ้โหเรียบร้อยเหมือนตัวนี้จะเกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยคือแบบลงมาแบบยังไม่มีปืนเลยหรือว่าดีดมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปดูขึ้นไปข้างหน้าดูดิ มีคนปะ ตอนนี้ยาเรามียาเล็ก6กล่องนะผมจะไม่ใช้นะทิ้งหมดเลยแล้วกันเอายาใหญ่เอากระสุนปืนระเบิดมีปะไม่มีเลยอ่ะงั้นเก็บกระสุนแต่ลูกซองอย่างเดียวแล้วกันนะครับเป็นไงสเต็ปแบบว่ายิงเสร็จก็ขึ้นรถอะไรอย่างงี้นะครับ อุ้ยเอาเพื่อนโดนระเบิด ตรงนี้ก็มีปืนระเบิดแต่ไม่มีกระสุนปืนระเบิดมีคนโหลดตู้เก็บของอยู่นะผมตู้คลังแสงทุเรียนขึ้นรถไปอยู่ไหนวะอุ้ยมีคนในโดรนด้วย รอแป๊บนึงแป๊บนึง ในโดรนมี1ตัวนะครับ เหมือนว่าจะเกิดมาใหม่หรือว่าจะแคมป์อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้อาจจะเสียงดังรถหน่อยนะเพราะผมต้องใช้รถในการเคลื่อนพลเนี่ยผม เพราะว่าตัวเราไม่มีปืนยิงไกล เอ้ยเอ้ยตายสักทีดิวะอุ้ยมันจะชุบตัวเองมันจะชุบตัวเอง killing speed ไปเลย ผมปล่อยดูในโดก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนกำลังโหลดอยู่คิดว่าน่าจะมีเยอะนะครับผม ดูดิ มีกี่คนวะ เรามีเครื่องดีดนะ มีคนอยู่ข้างในนั้นจริงด้วยนะครับแต่ว่าเราขับรถไปก่อนดีกว่าเนาะนี่รถจอดในโรงรถแบบว่าในกระดาษ ซะแบบว่าจอดแบบเป๊ะเลย เอาละเดี๋ยวเราออกตัวไปล่ากันต่อที่ตรงตู้นี้ละกัน อุ้ยมีประมาณ 2-3 ตัวเลยนะครับ ศัตรูขังตัวเองไว้อย่างนี้ ก็หวานเจี๊ยบดีครับ เพื่อนมันจะโดดระเบิดออกมาเพื่อนระวังนะ อุ้ย ไม่ตายเหรอเอ้ย เฮ้ยมันจะชุบตัวเองไอ้เป็ดแหมป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบว่าโดนโถมแบบว่าโถมดุนะครับจะเรียกว่าดันดุนี่ไงซองซิ่งของเราเขาเรียกว่าชอกอนซิ่งครับน้อง ข้างบนมีคนอีกเมื่อกี้ที่เห็นตอนแรกนะครับเฮ้ยทำไมเพื่อนเราวิ่งมาเร็วจังวะ เดี๋ยว มันมีเท้าขึ้นน่ะ ต้องมีคนอยู่แน่ๆนี่ไง อุ้ยเจ็บโอ้ข้างล่างอีก2ตัวนะครับ ระวังนะเพื่อน
Killing spree.
ข้างล่างอีก2ตัวเลยนะเพื่อนนะแล้วนึงต้องขับรถขึ้นต้องขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถดิวะเฮ้ยวงเริ่มแรงนะครับผมอยู่นอกวงไม่ได้ละต้องเข้าวงก่อนตอนนี้ เฮ้ยเดินหน้าดิรถ ศัตรูอยู่ไหนอะอยู่หลังหินอ๋อมันเข้าไปถึงบ้านแล้วนะครับ อ๋อยังอยู่หลังหินอยู่1ตัว ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก่อนเลย อุ้ย อุ้ยเอาผิดโหมดปืนแต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เฮ้ยมีคนชุบกันข้างล่างเหมือนกันนะผม1ตัวน่าจะดาววงตัวนี้ อ๋อมันโดนเพื่อนเราสอยอยู่โอ้ทีเดียวยิงดาวไปน่ะ จะดาวหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน แม่งเฮ้ยเป็นปืนระเบิดเฉยเลยยิงใส่หน้าตัวเองเมื่อกี้ เอ้ยทอกอนซิ่งอุ้ยตกใจไอ้เจ้าเพื่อนกูโอ้โห เป็นไงทุกคนวิ่งเร็วจัดนะครับผมช็อตนี้อุ้ยมีรอยเท้าขึ้นอีกแล้ว มีบ้านนี้มีคนเหรอ บนบ้านนี้มีคนท่านผู้ชม
ไปตรงนั้น
บนหลังคาว่ะ ใช่ไหม อ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เอ้า อุ้ยเกือบตายเลือดโอ้โหเลือดเหลือ25ให้ตายเถอะ รถอยู่ไหนวะ ผมต้องออกไปเอารถว่ะ รถอยู่นี่รถอยู่นี่ผมจำได้ว่ารถอยู่นี่ ชิบหายแล้วเพื่อนโดนดักวงนะครับ ต้องขับลงข้างล่างเลยว่ะห้ามเฉียวห้ามชนห้ามเฉียวห้ามชนเชียว ไม่งั้นรถพัง อ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อน ไม่ได้ไม่ได้แล้วคือแบบเหลือแค่เราคนเดียวแล้วมีแค่ทอกรสองกระบอก ผมมองว่าอยู่ตรงกลางวงไม่น่าจะดีเท่าไหร่ว่ะขออยู่หลังหินใหญ่ก่อนละกันเดี๋ยวแค่หลังหินใหญ่มันมีคนเพียบเลย อุ้ยมันไม่ตายด้วยคนดู มันไม่ยอมตายด้วยนะครับ ศัตรูที่อื่นยิงมาหน่อยดิวะเดี๋ยวกูโดนลุมแล้วเนี่ย อุ้ยไอวอลเราไม่มีทุกคนโดนไอวอลผมไม่มี โอ้โหมัน4ตัวแล้วไม่มีไอวอลยิงอ่ะโอ้แล้วตัวนี้เหลือ2ตัวได้แชมป์ไปแบบเฉยเลยผมน่าจะไม่ต้องรีบออกไปว่าเมื่อกี้ทุกคนน่าจะรอก่อนเฮ้ยเป็นไงสอกอนซิ่งของเราก็พอถือว่าใช้ได้ถือว่ายิงสนุกอยู่นะครับผมเกมนี้